ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใส่ใจและช่วยกันเพื่อลดปริมาณการปล่อยมลพิษทางอากาศ ตามที่เราเห็นจากข่าวไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะค,ะครับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทุกวันนี้รุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ําท่วมแผ่นดินไหวคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสาเหตุเหล่านี้เกิดจากโลกเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นทุกวันสาเหตุหนึ่งก็เนื่องจากภาวะเปือนกระจกการผลิตเครื่องเดิมในกลุ่มไทยแบฟเราตระหนักถึงปัญหานี้จึงเข้าร่วมกับสภาวิสาหกรรมและองค์การแก๊สเรือนกระจกเพื่อที่จะกําหนด เป้าหมายในการลดแก๊สเรือนกระจกลงทุกปีทางส่วนวิศวก,กรรมเนี่ยได้มีความตระหนักนะครับถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ความยั่งยืนของบริษัทไทเบบโวเลตนะฮะเราก็เลยได้จัดทำมาตรการต่างๆขึ้นมานะครับนำแอลกอฮอล์หัวหางซึ่งเป็นบายโปรดักต์ของเราเนี่ยกับมาใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงทดแทนการใช้น้ำมันเตาส่วนมาตรการที่2ก็คือการส่งเสริมศักยภาพการใช้ประโยชน์จาก กากของเสียเนี่ยเราใช้ยูสออยกลับมาทดแทนในภาพรวมก็จะลดลงไปประมาณปีละ1,350ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือ5%ต่อปีครับ1ตันคาร์บอนเนี่ยเท่ากับเราปลูกต้นไม้90.9ต้นนะครับเพราะฉะนั้นที่เราลดไปได้1,350ตันคาร์บอนเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ120,000ต้นครับ เป็นการกระตุ้นให้ผู้ผลิตนั้นมีการพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นควบคู่ไปกับการใส่ใจชุมชนโดยรอบโรงงานให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขบริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชน